จากตอนที่แล้วเบฟเป็นผู้ถูกทิ้งคนแรก
และนี่คือหน้าตาของชายคนหนึ่งที่ถูกครอบครัวสุดที่รักของเขาทิ้ง
และรอดกลับมาได้อย่างปลอดภัยผ่านไปหนึ่งเหลืออีกสี่และในคลิปนี้จะมีอีกสองคนที่ถูกทิ้งกลางทะเลวันนี้ผมได้นัดถ่ายคลิปปลอมๆที่เกาะล้านบอกพวกมันว่าจะถ่ายคลิปอยู่บนเรือตกหมึกยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งเหยื่อวันนี้ก็คือวิว และฟ้า ที่ยังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองว่า และตอนนี้นะครับพวกเราทั้งห้าคนมีผมแนนฟ้าวิวแล้วก็ตากล้องไอเบฟอยู่บนเรือตกหมึกวันนี้ทั้งวันเนี่ยเราจะอยู่บนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่า
สี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ใครตกหมึกได้มากที่สุดคนนั้นชนะครับถ้าใครแพ้ก็แพ้ก็ฝั่ง
ว่ายน้ำกลับฝั่ง
โอเคป่ะ วันนั้นก็ฝั่ง
ได้ไม่เคยตกนะ
ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยว
ไม่
เออ
พี่สอนเดี๋ยวพี่สอนเดี๋ยว
กลัว
ไม่
พี่สอนอ่า
อ่า
ไอวิวเคยตกป่ะ
ไม่เคยพี่
เฮ้ยพี่พี่พี่
วิวกับฟ้าไปตกข้างบนดีกว่าเขาบอกว่ามือใหม่อ่ะมือใหม่ตกตกข้างบนอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงไอไอไอ
เอาแล้วใครจะไปสอนนะ
ไอเบฟไปไปถ่ายไปสอน เดี๋ยวพอไปให้เขาถึงใช่ป่ะแล้ว แนนแนนแนนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบฟอะขึ้นไปข้างบนก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวพี่อ่ะจะเรียกสปีดโบ๊ทมารับเราแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมึงขึ้นไปก่อนแล้วก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฝากกล้องแป๊บนึงไปไปแล้วมึงลงมาเลยนะ
โอเค
รีบนะ
เออถึงเวลาแล้วคนเราต้องโดนแล้วนะกูโดนไปแล้วไงกูรอดแล้วไง
นครปฐม ทุกคนครับผมโดนทิ้งอยู่นครปฐม
ไหนเดี๋ยวพี่สอง
ทำไงอะพี่กดอันนี้ก่อน
กดต้องปลดล็อกก่อนแล้วก็ปล่อยพี่มันสอนเป็น
นั่งดินั่งดิ
เออนั่ง
เออ
ลองหมุนดิลองหมุนขึ้น
ใช่แล้วก็อย่างนี้
ไอ้ไหนเร็ว พี่เร็วพี่เร็วเร็วเร็ว
ฟ้าฟ้าต้องปล่อยไปก่อนเลยปล่อยปล่อยให้มันแบบลงข้างล่างไปเลย
ระวังระวังระวัง
ไปก่อนแล้วครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยปล่อยไปเลย
รอพี่เป็ดก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พอมึงรู้สึกว่ามันตึงมึงก็รีบ
ว้าว
ม้วนขึ้น
เอางี้มึงสองคนถ่ายกล้องกันก่อนถือกล้องก่อนเดี๋ยวพี่เอาเอาเอามานี่ด้วยถ่ายกันไปสองคนก่อน
เดี๋ยวกูลง เดี๋ยวกูลงลงไปเอาลงไปเอาเบ็ดก่อน
โอเคพี่
นี่เขาหัดตะแหวนต่อหรือว่าไป
กลับเลยค่ะพี่
ยาว
กลับเลยค่ะ
เร็ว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 ออกเลยพี่ออกเลยพี่
เดี๋ยวลองลองไปไปเลย
ไปเลยค่ะไปเลยไปเลย
ไปเลยครับไปเลยครับ ฟ้า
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 วิวว่าพี่สาวพี่ชายไหนโผล่หน้ามาหน่อยดิ
ลงมาข้างล่างหน่อยลงมาข้างล่างหน่อย
ไปไหนอะ ไปไหนลงไปข้างล่างเร็ว
ทำไมอ่ะเอ้าแล้วเขากลับกันแล้วนี่
ไปไหน
ไปแล้วนะ
ไปไหน
เจอกัน
กระดาษอยู่ตรงข้างล่างน้ำกลับบ้านดีๆ
ไม่ไป
บายบายนะ
ไปไหนไปไหน
ตกไม่เป็น
เออ
ตกอะไรตกหมึก
ตกอะไร ไม่ต้องตกแล้วกลับบ้าน
อ้าวไม่แล้วพี่ไปไหนกลับบ้านเหรอ
กลับบ้านแล้ว
อ้าวแล้วผมอะแล้วนี่มัน
วันนี้ถึงคิวน้องฟ้ากับน้องวิวแล้วก็ดูน้ำกันข้างน้ำเออ
ดูใต้น้ำมีกระดาษอยู่
โอเค
อ๋ออ่านี่กลางทะเลนะพี่รู้ใช่ไหมรู้
ใช่
อย่ากลับเกิน
ใช่ไหม
ไปเลยค่ะพี่ไปเลย
อย่ากลับเกินทุ่มนึงนะ
เราเราขึ้นฝั่ง
เอ้ยมัน
มีงานต่อ
มีใครได้ยินกูบ้าว่านี่มันกลางทะเล
บ๊ายบาย
อย่างน้อยก็มีมือ
แล้วกูต้อง bye bye ด้วย
เออ อันนี้คือจริงจัง อันนี้คือจริงจัง จริงจัง บ๊ายบาย โอเคใกล้ถึงคิว รอแล้วสินะ หนูก็ว่าแล้วทำไมเขาถึงแบบให้ไปตกข้างบนน่ะ
พี่ทำอะไรไม่ถูกเลยฟ้า
กลางทะเลไหม
ก็สุดแล้วอะ
กลับยังไง ใช่แล้วเราเราเรา
แล้ว แล้วอยู่กับใครดีกว่าดูดิ
เขาบอกว่าไอ้ไอ้กระดาษอะ
อืม
อยู่ใต้แผ่น
อุ้ยอันไหนกลางอะ
เงินอยู่กับพี่ผู้หญิงหนึ่งพันบาท
ต้องทำไงนี่นี่พี่ต้องทำยังไงนี่
โทรศัพท์หนูอะ
ใช่ไม่มี
อยู่บนสปีดโบ๊ท
เราอยู่สปีดโบ๊ทหมดเลยทำไงกันต่อดี
ไม่หนูไม่รู้หนูเคว้งเลยตอนนี้
นี่ก็เคว้งพี่ก็เคว้ง
ยังดีนะที่มีพี่อะ
เพราะพี่เป็นคนดีไง ไง สุดจริง
พี่คะเมื่อกี้เขาได้ฝากเงินไว้หรือเปล่า เขาบอกขอบคุณค่ะ เป๊ะเป๊ะพันหนึ่งเป๊ะ
ตอนนี้ทุกคนเรือได้ขยับจากตรงที่พี่เป็ดหลอกทิ้งผมไว้อะไม่รู้ไปไหนเนี่ยตอนนี้ บอกพี่ทีว่านี้เรามัน record อยู่
หนูถามเขาว่าอันนี้จะไปไหนอะคะยิ้มรู้เลยอะเตรียมกันมาตั้งแต่ต้น
และสุดครับตอนนี้ก็ถึงฝั่งแล้วก็ขึ้นรถเตรียมกลับบ้านเลยเรียบร้อยแล้วผมทิ้งเงินไว้ให้พวกเขา หนึ่งพัน บาทครับก็คือตกคนละห้าร้อยคือตอนเบฟเนี่ยทิ้งให้ หนึ่งพัน ใช่เบฟเบฟ เรียบร้อยไปแล้วเหนื่อยตอนเบฟเนี่ยผมทิ้งไว้ หนึ่งพัน ครับแต่หลังจากคลิปนั้นลงไปอ่ะคนคอมเมนต์มาบอกว่าเงินมันเยอะเกิน หนึ่งพัน นะผมก็เลยลดมาเหลือคนละห้าร้อย สองคนก็เลยเป็น หนึ่งพัน คิดว่าเท่านั้นน่าจะสามารถกลับกรุงเทพได้ครับ หนึ่งพัน บาทจากเกาะล้านถ้าครั้งนี้ยังง่ายอยู่เดี๋ยวของแนนเนี่ยจะเหลือสามร้อยหรือสองร้อยบาทก็เดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะครับ <laughs> เจอที่กรุงเทพครับเดี๋ยวขอตัวนอนกันก็ไปให้กำลังใจพวกนั้นกันกรรมใดใครก่อกรรมนั้นคือสนอง
รู้งี้น่าทิ้งพี่เป็ดไกลหน่อย <laughs> ได้เอาให้คุ้ม
โอเคเดี๋ยวทิ้งงานไกลไปกับเพื่อน
เฮ้ยเราจะถึงฝั่งแล้วเว้ย ถ้าอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก ก็ยังดีที่ยังอยู่ในฝั่งอะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
พี่เขาบ๊ายบาย พี่ครับกลับกรุงเทพไง
พี่เขายิ้มอ่ะ
พี่เขาไม่ตอบอีกแล้ว เนี่ยเรากำลังเดินไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยนี่ไงพัทยากับร้านหาดตะแหวนผมเห็นเรือเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีตารางมันเนี่ยเนี่ยสีน้ำเงินเนี้ยมันเขียนเหมือนเป็นเวลาเลยอะพัทยาเกาะล้านหาดตะแหวนแปลว่า
พี่แต่เขา ออกบ่ายเลยนะ
ไม่ได้ละถ้างั้นอาจจะต้องไปหาที่อื่นเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปถาม
ว่าเราควรไปไหน
ใช่เนี่ยถามคุณลุงวินมอไซค์เลยป่ะ
ถามมอไซค์ เออ
เราจะได้โบกเขาไปเลย
ท่าเรือตรงไหนที่แบบว่าเราสามารถออกเวลานี้ได้เลยบ้างไหมคะ
ตามท่าหน้าบ้านก็จะเป็นเรือเที่ยงนะครับ
ท่าหน้าบ้าน
ออกเที่ยงใช่ไหมครับ
ครับ
ท่าหน้าบ้านไปยังไงอะพี่
ถ้าเป็นวินคนละสี่สิบบาทครับน้องจะไปสปีดโบ๊ทก็ได้ เพราะว่าสปีดโบ๊ทคนละหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ๋อ
เอาวินดีกว่า
เอาวินดีกว่าก็คือเราเดี๋ยวเรานั่งวินไปท่าท่าอะไรนะหน้าบ้านใช่ไหมพี่
หาดหน้าบ้านอ่าท่าหน้าบ้าน
ฮะ มีเรือใหญ่ออกเที่ยงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปครับ ไปครับไปไปแล้วครับแล้วแล้วไกลไหมพี่
ก็ข้ามไปอีกฟากหนึ่งนะครับ
โอ้โหแป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่ะจ่ายตังค์ อย่าคนละสี่สิบบาทขอบคุณครับพี่เขาบอกว่าเรือจะออกเร็วกว่ากำหนดถ้า
ถ้าคนเต็ม
ถ้าคนเต็มเราก็เลยจะเดินไปดูก่อนนะครับนี่นะทุกคน เรือ ออกสิบเอ็ดโมงครึ่งใช่ไหมพี่ นั่งเรืออีกแล้ว
เพิ่งมา
แป๊บนึงนะทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาบนเรือแล้ว เรือออก
ของจริงกำลังเริ่มต้น
จะได้กลับบ้านแล้ว
ไปถึงนะหาร้านกินข้าว
ใช่
ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นจะเป็นยังไงครับตอนนี้ว่าเพิ่งถึงบ้านแล้วก็กินข้าวหน่อยละกัน สวรรค์ บนเกาะจะมีข้าวกินไหมวะ ไอ้ฟ้าวิวขอเองโชคดีกลับมาถึงบ้านแล้วก็กลับตัวกลับใจอย่าทำอย่างนี้อีกมันไม่ดีรู้ไหมเดี๋ยวคิวต่อไปไอแนนครับเจอกัน
ตอนนี้นะครับผมเราเดินมาถึงท่าแล้วไม่รู้ว่ากินอะไรตอนนี้
ไก่ทอดหาดใหญ่กลิ่นโชยมาก
เดี๋ยวซื้อไก่ทอดหาดใหญ่กินครับตอนนี้
หอมหอมแบบหอม
อืม
เอาอันนี้ชิ้นหนึ่งค่ะแล้วก็เอาอันนี้
ตอนนี้เรามาซื้อไก่ซื้ออย่าอย่าซื้อเพิ่มมาไม่อิ่มหรอกแค่นี้เมื่อกี้พี่เห็นมีร้านก๋วยเตี๋ยวข้ามไปซื้อลูกชิ้นทอดฟ้ากิน
กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนะทุกคนมีเป็นเกี๊ยวไส้กรอกไหมคะหรือว่ามีแต่เกี๊ยวไข่
เอากี่ไม้
เอาสอง
เออลุงคุณลุงก็อให้เลย
ห่อเกี๊ยวให้
เออคุณลุงใจดีมากเราใช้เงินไปเท่าไหร่
ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดร้อยนะคะเราใช้เงินไปสามร้อยค่าค่าวินค่าเรือค่ากินทั้งหมดสามร้อย
นี่ของกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไก่ทอดหาดใหญ่แล้วเกี๊ยวแล้วก็น้ำสองขวดมาทะเลมากินก๋วยเตี๋ยวกินไก่ทอดเป็ดนะพี่เป็ด
ตอนตอนแกโดนทิ้งอะไรนะข้าวกล่อง
ศัตรูกูมันเล่นแรงไปแล้วกำแพงมันหายไปแล้วกำแพงความเกรงใจอ่ะ
ฮะ
เออมีข้าวกล่องอ่ะ
ข้าวกล่องอย่างดีอ่ะนั่งแก๊ปกลับอ่ะ
กินอิ่มเรียบร้อย อ่ะไม่พูดแล้วล่าสุดคือน้องกูไม่พูดแล้วซื้อติมกินเนี่ยเฮ้ยติมโบราณด้วยไงเอาผมเอาโกโก้ครับนี่ติมโบราณอืมอืมพลุงพลังเลย
จะเอาหมูสับ อุ้ย
คือลืมไปเลย ว่าจะกลับยังไงทำตัวชิลเกินเดี๋ยวเราต้องถามพี่คนแถวนี้ว่าท่ารถตู้หรือท่ารถอะไรก็ได้กลับกรุงเทพอะอยู่ไหนเดี๋ยวเราหาถามคนแถวนี้ก่อนเนี่ยร้านที่พี่ๆเขาเป็นซุ้มๆอะเอ้าท่ารถอยู่ตรงนี้เหรอ
แต่ว่าเราเดินผ่านอยู่นะ
ใช่เหรอเราเดินผ่านมาแล้วเหรอมีท่ารถอะแล้วไม่รู้ว่าไปลงไหนเราต้อง
ค่ารถอะไร
อืมเราต้องไปยืนอ่านอะ
ไปลาดกระบัง
ลาดกระบังนี่ลงตรงไหนอะอ้าว
อ๋อ
แอร์พอร์ตลิง แอร์พอร์ตลิงลาดกระบัง คันไหนครับ
คันนี้
เฮ้ยแนนช่วยพี่คิดเลยหน่อยดิเหนือใต้ออกตกดีวะ
อะไรอ่ะ
มึงอะ
<laughs>
ที่ไหนดีวะเบฟคิดไม่ออกวะ
เหนือนี่ก็ไม่ธรรมดานะ
หรือไปนอกเลยดีวะ
นอกโลกอะ
ใต้
หรือไปนอกเลย
ต่างไหม
อ่ะจริงๆไม่ต้องก็ได้นะเพราะว่าแบบเดี๋ยวมันซ้ำแล้วไงคนดูเบื่อแล้วมันทิ้งเยอะเออ
คอมเมนต์ดีคอมเมนต์ดีเลย
โอ้ยมันไม่ค่อยว่างเลยไปทำงานดีกว่า
ไปไปมาเลไหม
มาเลเลยเหรอ <laughs> มาเลมาเลเขาคุยภาษาอะไรอะ
อังกฤษได้
มึงบอกได้นี่ fish fish cat cat มึงอะสบายไม่ใช่เหรอ
เอออะไรนะ
snake snake fish fish ไม่เอาดีกว่า
ไปสิงคโปร์ด้วยเหรอ
อุ้ยช่วงนี้เป็นเรื่องของไข้หวัดเยอะเดี๋ยวไปต่างถิ่นมันอากาศแปรปรวน
เดี๋ยวกูฉีดวัคซีนเลย
เออไปฉีดวัคซีน
เดี๋ยวพี่พาไปฉีดเลย
โอ้ยไม่ไม่ค่อยสบาย
มึงมึงหยิบเดี๋ยวพาไปฉีดวัคซีนกันเลยที่ในเป็นคนสุดท้ายว่าคิดไม่ออกว่าจะแนมทิ้งไหนดีในประเทศเพราะว่ามันมันน่าจะไปกันหมดแล้วมันไม่ค่อยกลัวครับ
ต้องไปที่ที่มันไม่เคย
อะไรนะมีงานเข้าติดงานเอ๊ะทำไมนะ โอเค ยุ่งมาก
คอมคอมเมนต์มาครับทุกคนแต่ผมคิดว่าต้องต่างประเทศมาเลพอเป็นไม่ได้มาเลครับทุกคนนี่นี่นี่ขวานไทยใช่ป่ะมาเลอยู่ตรงนี้เราเอามาเลแบบสุดติสุดปลายเลยอะ
เกลียดแค้นอะไรกันขนาดนั้น
คนดูเขาขอเห็นเห็นคลิปอุบลป่ะ
อ่ะ เกลียดแค้นอะไรกันขนาดนี้
ดูดูคลิปอุบลป่ะน่าทิ้งพี่แนนจังเลย
มันไกลไป มาเลยอ่ะมาเลมาเลแหม่นี่ดูทิ้งกันใกล้เจียนครปฐม
ช่องเมกว่า
พัทยา
นั่งแยกกันนะทุกคนผมนั่งหลังสุดเลยปวดหลังชิบ
ขอนั่งหน้าอู้มันนอนไม่ได้เลย
เออเหลือเหลือเหลือเงินอยู่ปะพี่หิวน้ำอ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนตอนนี้มีแท็กซี่นะแต่เหลือเงินอยู่นิดเดียวใช่ไหมเหลืออยู่สามร้อย แปลว่าเราต้องหาอย่างอื่น
หรือเราต้องถามพี่แท็กซี่ว่าไป ไปกี่บาทหนูคันจมูกมากแพ้อะไรไม่รู้ในรถ พอแล้ว
ป้าถ้าจะไปรามคำแหงอะนั่งนั่งพวกสองแถวไปมีไหม อันนี้นั่งนั่งไปลงไหนอะ
นั่งกำแหงดีกว่านะพี่ก็ไปเคยนั่งเลย
สองสองแถวนี้มันไปไหนอะครับ มีไปตลาดแถวตลาดมีนไหมหรือแบบแถวแถวตลาดมีนอะ อ๋อ อ๋อได้ครับพี่โอถามหน่อยถ้าเราจะไปรามไปรามคำแหงอะพี่นั่งสองแถวได้ไหม
ไม่ได้นะครับแต่นั่งแอร์ลิงได้
ไปไปลงตรงไหนอะ
มันจะมีสถานีรามคำแหง
สองแถวนี้เขาไปไหนกัน
ผมมันจะวนอยู่แถวนี้ครับ
โอเคขอบคุณมากตอนนี้มีแต่ประมาณ สามสี่ เสียงแล้วบอกให้ขึ้นแอร์ลิงแต่แอร์ลิงอะไปลงอะไรเขายังไม่มั่นใจกันเลยเราก็เลยไปขออ่านป้ายที่สองแถวดีกว่าไม่เห็นมีอะไรคุ้นพี่เลยวะ
ไหนอะมินบุรี
โฮมโปรโฮมโปรคืออะไรอะกิ่งแก้วไม่ก็เราต้องลองเดินไปดูข้างในอะรถแบบรถสองแถวสีแดงแล้วก็พวกรถเมล์เข้าไปอะ เออทางรถไฟเป็นไง ประตูโคตรกูเฮ้ยเนี่ยมีนบุรีไปได้เชื่อพี่ พี่เด็กมีน
ชื่อพี่เนี่ยนะเกือบตกรถแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มันมีเขียนคำว่าตลาดมีนเราเลยรีบวิ่งขึ้นมาเลย ตอนนี้นะครับเราเริ่มคุ้นทางแล้วเดี๋ยวเราจะลง นี่ไงเราลงนี้คุณคุณแล้วผมคุณแล้ว ผมไปเป็นแล้ว
กี่คนครับ
สอง
สองคนที่คนละสิบบาทเลย
ใช่คนละสิบบาท
เราแท็กซี่เลยปะหรือว่ากินติมเฮ้ยมีติมดูดิ
ไม่มันใกล้บ้านเราหรือเปล่าถ้าใกล้บ้านเราอ่ะเราสามารถกินได้แต่ถ้ามันไม่ใช่อ่ะ
ใกล้
เพราะว่าตรงเนี้ยฟ้าไม่รู้
ตรงเนี้ยก็คือก็คือตรงที่พี่รู้อะฟ้า
มันแต่มันใกล้ใช่ไหม
มันใกล้แล้ว
หนูปวดตดอ่ะ
พี่ต้องรู้ใช่ไหม เดี๋ยว
สามร้อย
กินกินเลยกินด้วยกัน
ใช้คุ้มมากพันหนึ่งวันนี้และสองคนด้วยนะ
กลับมาถึงตรงที่ผมรู้ทางก็สบายใจไงก็เลยกินไอติมก่อนกิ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 นอย่า อย่า เงี้ย
อืม
เป็นไงเชื่อพี่ยังว่าสดชื่น
สดชื่น
เราจะเรียกแท็กซี่อย่างนี้เราจะโบกอีก
ถ้าต้องแท็กซี่อย่างนี้ ถ้าหนูเป็นแท็กซี่อะหนูก็เอะ จอดให้ขนาดนี้แล้วอ่ะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปเรียกคุณลุงคุณลุงไปไหม อ่าได้แท็กซี่แล้ว เจอกัน
เจอกันที่สตู
คุณอนันต์ เบอร์เกอร์น่ากิน
พอก่อน
หิวอ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวใกล้ถึงสตูแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
ถึงถึงแล้วถึงถึง ไอ้ตลับตลับดิตลับ
ผมมารอรับเราเลยว่ะอือหือ โอ้ย
พ่อคันแท็กซี่อ่ะ คันนึงพ่อเรือ
เหลือ
เอาดีๆไอ้ไอ้โคน
เอาดี เอาดีๆมึงอ่ะมึงอ่ะระวังมึงอ่ะระวังอะไรวิน วินขำอะไร
สนุกปะ
สนุกดีขึ้นรถลงเรือขึ้นมอไซค์ขึ้นสองแถวเป็นไง มาหมดอ่ะพี่เอาอะไรอ่ะ
แท็กซี่
เอ้ยพนักงานสายนะโอทีด้วยนะ พี่ถึงนี่เราถึงกี่โมงเที่ยงเดี๋ยวพี่เตรียมถ่ายแล้วแน่วันเนี้ย
แต่พี่เป็นคนทิ้งพวก
ใครบอกกูทิ้ง
พี่บอก bye bye
มันก็แย่งกลับไงรถเต็ม
อ๋อ
บ่ายสามแล้วอะ
โอ้โหเข้างานสาย
บ่ายสามสี่สิบหกแล้วโอทีโหคนละสามชั่วโมงเลยนะ
มีแรงจะสู้กับพี่
ทำไมอะกินข้าวยัง
กินแล้ว
กินทุกอย่างที่ขวางหน้าหนูบอกเลย
แล้วเงินเหลือเงินเหลือใช้เงินเหลืออะไร
เหลือ
สองร้อยเป๊ะ
เฮ้ยมึงยัง
พี่ชาย
เป็นไง
คนละห้าร้อยยังเหลืออีกเหรอ
เหลือ
ใช้เงินเป็น
แล้วได้ตกหมึกต่อวะ
ใครจะไปตกลงอ่ะ ถามจริง เคว้งอยู่กลางทะเลให้นั่งตกหมึก
เข้าไปเข้าไปหาเข้าไปหาพวกนี้
อ๋อพวกเพื่อนเพื่อนรักอะเหรอ
เออ
เหรอวิน โอ้โห
เชิญนี่นั่งแต่กัน
แอร์เย็นเวอร์เนาะพี่วิน
เออเย็นฉ่ำเลย
ไม่ไม่เจอกันนานเลย
เจอล่าสุดยังตกหมึกอยู่ด้วยกันอยู่เลย
ที่แบบโบกมือ bye bye อะ แล้วกูต้อง bye bye ด้วย
อันนี้คือจริงจัง
ไอ้นี่พี่ลงไปเอาเบ็ดข้างล่างอะพี่เบ็ดไงเราเราลืมเบ็ดไว้ที่เกาะใช่ไหมพี่เราก็เลยต้องกลับไปเอาก่อน
อ๋อแล้วที่ bye bye อ่ะ
นี่ท่านี้เลยนี่อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
ใช้เงินเหลือนะเหลือสองร้อยถือว่า
จริงเหรอ
ถือว่ายินดีด้วยคุณเป็นไทยแล้ว
เออ จับมันไหม
ต่อไปนี้เราสองคนก็ใช้ชีวิตได้อย่างแบบเออนี่แหละสบายใจได้แล้ว
ไม่ต้องหวาดระแวงฮะ
อ๋อ
ไม่ต้องหวาดระแวงไม่ต้องมาแบบเวลาไปไหนข้างนอกฟุ้ง
โอเค
ไม่ต้องแบบผวาฮะ
โอเคได้โอเค
ถือว่าเป็นข้อดีนะครับเนื่องจากว่าพวกเราสามคนเนี่ยโดนมาก่อนเดี๋ยวพี่จะ list มาสิบที่แล้วเดี๋ยวพี่ให้เรา list ว่าคนสุดท้ายจะทิ้งที่ไหนดี
ได้
โอเคได้ไหม
โอเค
ขอขอไม่ใช่ list ในประเทศได้ไหม
ได้
ได้ได้ได้เดี๋ยวว่ากันแต่ว่าเดี๋ยวพี่พวกเราสองคนมีส่วนร่วมสนใจไหมครับ
สนใจสนใจ
สนใจ
อีกอีกรอบไหมครับ
สนใจ
สนใจ
ไม่ไม่ไม่ กลางทะเลไม่แล้ว
ไม่เป็นไรเหลือไอวิน
อ่ะถูกต้อง
เยอะ
มึงด้วย ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงเป็นฟ้าวิวเอ่อตอนแรกอ่ะพี่จะทิ้งฟ้าคนเดียวแต่ว่ามันมันผู้หญิงผู้หญิงคนเดียวมันอันตรายก็เลยทิ้งผู้ชายไปด้วย
โอ้เคว้งนะ
อ๋อ
อ่าแน่เหมือนกันทิ้งคนเดียวแล้วก็ให้วินเนี่ยพอดีเลยหนึ่งคนทิ้งหนึ่งตากล้องพร้อมกันทิ้งทีเดียวจบ
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปทิ้งไอวินอีกที
โอเคนี่กูเห็นด้วย
มึงไม่คิดด้วยวินทิ้งมึงเหรอ
ไอวินอ่ะนั่นจริงเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ทิ้งใคร
อะไรนะ
เพราะว่าผมอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้
ใครจะทิ้งใครก็ได้แต่ถ่ายคลิปให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็นี่พอแล้วครับผ่านไปแล้วอีกหนึ่งคู่จากห้าผ่านไปแล้วสามคน
เหลืออีกภาคสุดท้าย
เหลืออีกสองคน เดี๋ยวทิ้งช่วงมันไม่ต้องรีบเดี๋ยวหลอกว่าเฮ้ยไปไกลเกาหลีเว้ย
ไปไปทิ้งเกาหลีเลยเหรอ
กูจะพาไปติดตอมอ
อนันต์เป็ด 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 Yeah yeah.